ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go โยโยโย่ไอ้น้อง สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมเองครับ KINGNONKD นะครับผม วันนี้นะครับผม KingLegacy ทำการอัปเดตอีกแล้วนะครับ อ่ะ ก็คือว่าผมไม่รู้ว่าอันไหนมันใหม่ด้วยนะ อันนี้น่าจะอันใหม่ด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมรู้ๆนะครับก็คือเคียวเนี่ย มันคือเคียวคู่ป่ะ มันเรียกว่ายังไงดีอะเออ อันเนี้ยคุณดูนะครับ มันเป็นไอเทมชิ้นใหม่สำหรับการต่อสู้เนาะ ก็คือเป็นดาบใหม่นั่นเองนะครับ ผมบอกเลยวันนี้เราจะมารีวิวนั่นเอง ใครอ่ะ ใครอยากดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe อย่าลืมกดตามไลค์ กดกระดิ่งด้วย คลิปนี้นะครับขอสองไลค์ขึ้นไปแล้วกัน อย่าลืมกดตามด้วย กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ป้าเดี๋ยวเราไปดูว่าเคียวเนี่ยมันโหดขนาดไหนนะคุณผู้ชม ผมเพิ่งตื่นด้วยจะฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ โอเคป้า let's go เลยครับคนดูครับ ก็ไอเจ้าตัวกระดูกนะครับผม หรือว่าบอสเจ้าทะเลกระดูกเนี่ยนะครับ ผมว่ามันจะเกิดโลกสองหรือเปล่านี่ไม่ทราบนะ ผมว่าน่าจะโลกสองแหละนะครับ แต่ว่าวันนี้คลิปหลักๆเราผมจะมาบอกวิธีการได้เนาะ มันจะ drop ดาบอันเนี้ยนะครับ จากบอสกระดูกนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถ craft ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถ craft ได้ด้วยนะ ไอ้ดาบตัวเนี้ยนะครับ ก็ skill นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม วัน ก่อนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู idle ก่อน ก็คือยืนอยู่เฉยๆนี่จะเป็นแบบนี้ คือเท่มากนะครับคุณผู้ชม และอัปเดตไวมากเลยอะนะ KingLegacy เนี่ยนะครับ ช่วงนี้นะครับผม คนเล่นเป็นแสนนะไอ้น้อง เออ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านของ skill กันดีกว่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปทดลองกับ monster ดีกว่า โอ้ไอ้นี่ฟาร์มอยู่ โอเค ไปตรงนี้ก็ได้นะครับ มา skill Z นะครับผม อ่ะ เอ็ม วัน ก่อน เอ็ม วัน เป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรที่แบบว่าพิเศษนะครับ ก็คือฟันเหมือนเดิม ฟันปกติเลย skill Z ครับ นี่ แล้วก็หมุน แบบนี้เลยนะครับ อืม skill X ครับ ไม่มีกดค้างนะ สามารถลากมอนได้ด้วยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ นี่ คลิปมันจะจบไวไปหรือเปล่าวะคนดู เออ ประมาณเนี้ยนะครับผมสำหรับเคียวตัวเนี้ยนะครับ มีประมาณนี้เลย หมุนไปหมุนมาแล้วก็ นี่ครับ โคตรเท่นะครับผม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปโลกสองกันดีกว่า ผมไม่รู้โลกสามมันมันมีด้วยหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเราไปโลกสองกันดีกว่าไหมแป๊บหนึ่ง น่าจะอยู่ที่โลกสองนะ อืม ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวไปโลกสองกันดีกว่านะครับผม โลกสองไปกลับยังไงฟะ โลกสองผมก็งงว่ากลับยังไง นี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เหรอ เรือนี่หว่า ตัวไหนกลับโลกสองไว้น้อง เออเว้ย ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมไอ้อ้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปโลกสองก่อนละกัน โอเคอ่ะเดี๋ยวน่าจะอยู่เกาะแรกนะ คุณผู้ชมน่าจะอยู่เกาะนี้นะครับ โอเคนี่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 คนดู ไม่ต้องไปโลกสองหรอกนะครับโลกสามก็มี อันเนี้ยมันคือบอสนะครับผมบอสมันจะเกิดตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยคนดูเนี่ยเนี่ย เราสามารถคุยกับอันนี้คืออะไรอ๋อ candy ห้าชิ้นใช่ไหมละอัญเชิญแจ็คโอเคก็คือว่าไอ้เกาะเนี้ยนะครับถ้าเกิดมันมันจะมีเจ้าทะเลเกิดด้วยครับมันจะเป็นเจ้าทะเลแบบกระดูกเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยคนดูครับมันก็คือที่แรกนั่นเองนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า craft เนาะจุด craft เนี่ยมันจะมีทุกอย่างเลยสำหรับของฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมสมมติค้อนก็เนี่ยใช้ candy หนึ่งพัน ชิ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ไม้หนึ่งร้อยอันเนี่ยนะครับผมคนดูก็มาดูตรงนี้ได้เนาะและไอ้ของใหม่เนี่ยนะครับผมการ craft ของมันเนี่ยก็ใช้ candy อ่ะพันห้านะครับแล้วก็หางกุดนี่คืออะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็เนี่ย มันก็บอกนะครับแล้วก็สามารถ craft ได้เลยไม่จำเป็นต้องให้บอส drop นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครดวง ดวงร้ายอย่างเงี้ยเงี้ยเหมือนผมนะครับผมก็ต้องน่าจะต้องมาตรงนี้แหละนะครับ craft เอานะครับผมก็คือฟาร์มนั่นแหละนะครับฟาร์มของมา craft เออประมาณนั้นนะครับผมโลกสองโลกสามก็น่าจะมีเหมือนกันในเกาะเนี้ยหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าผมรู้แค่โลกสามแล้วกันเพราะผมกลับโลกสองไม่เป็นว่าคนดู โอเคคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็อาจจะมาสั้นๆหน่อยเพราะว่าอ้ายกำลังตื่นเนาะเป็นไงบ้างคนดูอย่าลืมมาเล่นกันด้วยละกันนะครับเล่นกันเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะเกมนี้ผมกลับมาเล่นเพราะว่า ผม <coughs> Blox Fruits เนี่ยถ้าเกิดอัปเดตจริงๆอะผมอาจจะเล่นแค่แป๊บเดียวนะ เออผมจะชอบมาเล่น King Legacy มากกว่านะเพราะว่าผมมาน่าจะเบื่อกับ King เอ้ยไม่ใช่เบื่อกับ Blox Fruits แล้วนะ ผมรู้สึกว่าผมมาเล่น King Legacy แล้วมันสนุกนะโอเคคนดู มาเล่น King Legacy เยอะด้วยละกันนะครับตอนนี้คนเล่น on อยู่แสนกว่าคนนะครับผมหวังว่าวันนี้เราจะได้เห็นสองแสนหรือเปล่ามาดูกันโอเคครับเป็นไงบ้างสำหรับอ่าดาบใหม่นี้ใครชอบบ้างเออคอมเมนต์กันมาหน่อยสำหรับผมนะผมให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบอ่ะผมว่า skill มัน มันดีนะ skill มันก็โกงนะถามว่าโกงไม่โกงนะคนดู แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ว้าวขนาดไหนแต่ว่าผมมาให้คะแนนตรงที่โมเดลนะครับมันสวยมากนะครับผมแล้วก็มันเป็นอะไรที่เป็น mechanic ที่สวยงามมากอะคนดูดูดิยืนบนนี่แล้วก็เป็นแบบโครงกระดูกเนี่ยเอ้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 ยคุยกับคนดูอยู่ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ตายฟรีเลยน้องเสียค่าหัวให้น้องซีเลยนะครับโอเคพูดกับคนดูมานานแล้ว bye bye คนดูคลิปนี้สั้นมากนะครับโค้ดใหม่ ไม่รู้ว่ามีไหมถ้ามีผมแจกแล้วกันใต้คลิปนี้นะครับโอเค bye bye คนดู see you ครับ